เม้าท์กันหนัก อั้มพัชราภา เลิกไฮโซพก เหตุเพราะ unfollow ไอ จี แต่ความจริงเป็นแบบนี้ เหตุเพราะวันก่อนมีข่าวลือหนาหูออกมาว่อนโซเชียล ว่าความรักครั้งล่าสุดของซุปตาร์อั้มพัชราภา และไฮโซพก อาจถึงคราวสั่นคลอนอีกครั้ง เพราะชาวเน็ตเขาจับสังเกตว่าสาวอั้มนั้นกด unfollow ไอ จี ฝ่ายชายไป อย่างไรก็ตามล่าสุดแฟนเพจของสาวอั้มได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้แทนซุปตาร์คนดังแล้ว โดยได้บอกว่าเห็นมีหลายคนแชร์ข่าว กรณีพี่อั้มเลิกติดตาม ไอ จี คุณพก แอดมินขออนุญาตชี้แจงนะคะ ไม่อยากให้ใครหลายคนเข้าใจผิด พี่อั้มไม่ได้เพิ่งเลิกกดติดตาม แต่เลิกกดติดตาม ไอ จี คุณพก ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันสิบเก้า แล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่อั้มก็ไม่เคยกดติดตามอีกเลย ตลอดปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังดีเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปทานข้าว ถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลยค่ะ ไม่ได้ follow ไอ จี กัน ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะ ใคร เอฟ ซี คู่นี้หายห่วงได้เลยค่ะ รอลุ้นกันต่อ สรุปว่ารักครั้งนี้ของสาวอั้มและไฮโซพกนั้น ยัง in love หวานแหววเหมือนเดิมเปียบ เอฟ ซี หายห่วงได้เลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ